จาก TikTok นะคะวันนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์รายการไลค์สาระของเรานะคะห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอท่าเรือวันนี้นะคะเดี๋ยวจะเจอพี่อู๋ด้วยนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำ หน้านี้เป็นหน้ากระท้อนเนาะก็จะทำกระท้อนลอยแก้วให้ทุกๆคนได้มา ชมกันนะคะในสูตรเฉพาะของเรานะคะของเราคือห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอท่าเรือเนาะอุ๊ยสวยจังเลย อ๋อแล้วก็วันนี้นะคะวันนี้เราก็ มีแขกรับเชิญด้วยนะวันนี้ นี่คุณพี่ธรจ้ะ พี่ธร
คุณพี่เมธแล้วหรือยังคะพี่เมธยกให้
ขอบคุณพี่เมธค่ะหนูไม่กล้าบอกว่าพี่เมธยกให้เราเดี๋ยวพี่เมธก็มาชูเราคืนนะ
พี่เมธไม่มีทางเอาคืนหรอกเพราะว่าเราออกไลฟ์แล้วทุกคนเป็นพยานให้เรานะคะ ว่าอาจารย์สุเมธยกให้เราเนี่ยเราอันนี้ใส่ดี่
ใช ก็เนาะคือจะบอกว่าเราก็เอามาทำในกิจกรรมใช่ไหมพี่โอเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ เราใช้ หลายๆแอปพลิเคชันที่เรามี
ใช่
ให้เป็นประโยชน์นะคะบางทีแบบว่าเสียงเราอ่ะมันอาจจะดังไม่ถึงไงทุกคนแบบว่าโยกับพี่แม่จะเสียงเบากว่าอู่ไงอู่เสียงดังอู่ไม่ต้องใช้ไมค์ใช่ไหมมันก็ไปได้โยกับพี่มานะเสียงเบาตอนนี้นะคะก็คือกำลังเดือด
ให้เป็นประโยชน์ ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่ กำลังเดือดเลยนี่ทุกคนเดี๋ยวขอโทษนะคะได้ว้าย
นะคะกำลังเดือด ถ้าใครดูในตอตอก็จะเห็นนะใคร่ดูในตอตอก็จะเห็นที่ว่ายังไม่ได้เลื่อนกล้องเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวจะมาจุดเดิมไม่เจอนะทุกคนโอ้
นี คือก็มันก็จะ เดือดเราให้เดือดเลยนะ
ต้องให้เดือดเลยไงแบบเดือดปุด
ไม่รู้ว่าใครทำแบบไหนนะพี่อูแต่อันนี้สูตรเนี้ยก็คือ ได้มาจากคุณแม่สอนใช่ด้วยนะ <laughs> ก็ไลฟ์สดด้วยพี่อู๋ไลฟ์ ยังใช่ไหมไลฟ์แล้วสวัสดีค่ะทุกท่าน
ไปแล้ว แต่
โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
วันนี้เราใช้อะไรเยอะแยะไปหมดเราก็เลยง
เยอะไปหมด ว
งักันนะ
นนี้เยอะแยะ
เราก็เลยงงๆโยพูดไปก่อนแป๊บนึง
เยอะมาก โอเคก็ วันนี้นะคะเราก็มาไลฟ์สาระกันเนาะวันนี้ก็จะมี พี่อุโยพี่มานะคะพี่มาเป็นคนปลอกตัวนี้ <laughs> ปอกได้สวยมากเลยนะคะกระท้อนนะคะโดยฝีมือครูมาศนะคะของเรานะคะก็ ก่อนอื่นเลยเนาะก็จะแนะนำส่วนผสมก่อนละกัน หลักๆเลยนะคะก็จะมีตัวของกระท้อนเนาะกระท้อนเนี่ยต้องเลือกแบบไหนคะคุณพี่ช่วยบอกหน่อยสิ บอกหน่อยเดี๋ยวส่งเสียงเลยค่ะ ส่งเสียงหน่อย ใช้กระท้อนแก่เขาบอกว่าให้ใช้กระท้อนแก่แต่ฉันจะไม่ได้แก่นะคะ
กระท้อนแก่ทำไมคะ สวัสดี YouTube สวัสดีไลฟ์ Facebook สวัสดี TikTok ค่ะ
ตอบค่ะ